สวัสดีครับวันนี้TONO Channel นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาดูบอนไซป่าไผ่ ดูครับ นี่คือต้นไผ่นะครับ เอามาสร้างเป็นบอนไซ <laughs> บอนไซสวนป่านะครับ ฝั่งหน้าไม้อยู่ฝั่งโน้นนะครับ ดูครับป่าใหญ่มากเลย มีหน่อไม้ด้วย มี อ่า ปูสังกะสาหญ้าสังกะสีอยู่ข้างในด้วยนะครับ โอ้โห ต้นไผ่ทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ ผมนึกว่าทำได้แต่มะขามนะ ต้นไผ่ก็ทำได้เหมือนกัน เดี๋ยวอ้อมไปดูฝั่งโน้น นี่ครับ ดูครับ มันก็เป็นทรง เป็นบอนไซเลยแหละ เป็นทรงบูม นี่ครับ โอ้โห ป่าไผ่เนี่ยมี ปูหญ้าอยู่ข้างใน โอ้โห เออเป็นไอเดียนะครับ ต้นไผ่ทำได้ขนาดนี้เลย ครับ นี่น่าจะเป็นหน้าไม้นะครับ โอ้โห นี่ครับ อันนี้น่าจะเป็นหน้าไม้ ใช้กอไผ่มาทำนะครับ นี่ครับ มาดูอีกต้นหนึ่ง เป็นต้นไผ่นะครับ
ต่อไม้ไผ่
เป็นไอเดียนะครับ ไอเดีย เผื่อใครมีต้นไผ่ ก็จะ เอามาทำแบบลุงนิดได้นะครับ อันนี้ลุงนิดขายอยู่เท่าไหร่ครับเนี่ย
สามพันห้า
เนี่ยต้นไผ่นะครับ เอามา ทำแล้วก็มีราคานะครับ เป็นไผ่แคะหรือไผ่ทั่วไปนี่ครับลุงนิด ไผ่แคะ นี่ครับ เป็นอันนี้เอามาให้ดูเป็นไอเดียนะครับ
น้องไม่ที่บ้านไม่มีใครดูแล
อ๋อ
มันตายใช่ไหม
สวยดี อุ้ยออกหน่อด้วย เนี่ยครับ ออกหน่อออกอะไรด้วย <laughs> เออนี่ครับหน่อหน่อไผ่ ต้องเป็นไผ่แคะนะครับ
แต่เราจะให้แล้วกี่โมงกี่นาที
ลุง
เจ็ดนาทีมันตั้งเราตั้งเวลาไว้เมื่อ
ลุงนิดครับ ไอ้กอไผ่กอนู้นก็เป็นไผ่แคะไหมครับ กอใหญ่อะนะ อ๋อไผ่แคะเหมือนกัน อ๋อต้องเป็นไผ่แคะนะครับ อืมครับ เอามาเป็นไอเดียใคร อ่า ไม่อยากทำก็มาซื้อของลุงนิดนี่ครับ ใครอยากทำก็เอาไปลองทำดูตามที่ลุงนิดทำนะครับ นี่ก็เป็น ป่าไผ่อีกสวนไผ่ อีกสวนหนึ่ง อันนี้ก็เป็น เอ้ยก็เป็นไอเดียที่ดีมากนะครับ ดู อย่างเงี้ย อย่างนี้ขายยังไงครับลุงนิด
สามพันห้า
สามพันห้าเนี่ย ต้นไผ่เอามาทำเป็นบอนไซ สวนป่า เอามาทำเป็นสวนป่านี่ก็สวยนะครับ เนี่ยก็มีราคาสามพันห้า ครับ ลุงนิดก็ขายไปแล้วนะครับ ไม่ใช่ขายไม่ได้นะครับ นี่ก็ขาย
ขายได้ครับ
ขายได้แน่นอนครับ มันสวยนะ ยิ่งสวนใหญ่นะนะ มีปู่สังกะสาย่าสังกะสีเฝ้าด้วย <laughs> อยู่ตรงนู้น นี่ครับ โอ้สวนไผ่ โอเคครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ